โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับสู่รายการ Dololumi Channel ผมซึ่งวันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Verse Piece กันอีกแล้วนะผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็เป็นทางด้านของ Verse Piece นะผมได้ทำการ rerun ของอาวุธใหม่นะครับผมนั่นก็คือ Rimuru Tempest นะผมถ้าจำไม่ผิด Rimuru น่าจะทำที่เกาะนี้ปะเกาะไหนว่าผมไม่ชัวร์เหมือนกันที่ผมหาสดๆเลยนะอ๋อมันจะเป็นเกาะ Snow Village ครับหรือไม่ใช่วะเอ๊ะเกาะไหนเนี่ยอ๋อเกาะนี้ถูกแล้วนะ Snow Village นะครับผมสมมุติว่าเมืองแรกอยู่ตรงนี้ใช่ปะนี่ครับผมข้างหน้าเลยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะก็บินไปเลยครับอันนี้คือแบบผมไม่รู้เลยนะไม่รู้ข้อมูลเลยนะแบบเห็นอัปเดตมาก็แบบหาสดๆกันเลยนะครับผมคือผมก็ยังไม่มีนะผมทางด้านของดาบริมูรุนะครับผมโอเค ริมูรุใช้อะไรบ้างเอ่ยไหนดูซิฉายา Demon Lord ฉายานี่น่าจะนี่ปะ ฉายาน่าจะได้จาก dungeon นะครับผมแล้วก็เลชดากนิกนะครับผมแล้วก็เทมเพลสออเลนะครับผมแล้วก็ทางด้านของ slime 250แล้วก็ slime core นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราจะลองหาของพวกนี้กันนะว่าหายังไงบ้างนะครับผมแต่ผมเดาๆว่าน่าจะ dungeon นี่แหละนะครับผมโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปลองลง dungeon กันดูเลยดีกว่านะครับผมก่อนที่เราจะลง dungeon นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแลกตั๋วกันก่อนนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าสามารถมาแลกได้ที่เกาะทะเลนะครับผมนี่มาแลกตั๋วกันก่อนนะครับผมขออนุญาตเปิด auto click ครับพอดีว่ามันเยอะนะมันเยอะ <laughs> ตอนนี้เรามีกี่ตั๋วเนี่ยน่าจะอู้ฟู่แล้วป่ะมี750ตันแล้วนะครับผมโอเคปาลุย let's go เราจะไปลุย dungeon ริมูรุกันนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าจะต้องไปเสก dungeon เอ๊ะไม่ใช่ที่นี่ดิผิดที่ผิดที่ผิดที่ <laughs> มันจำเป็นที่จะต้องไป Rune Island นะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้มันกลับไปที่เดิม Rune Island Rune Island เนี่ยเจอละถ้าให้เดานะของริมูรุน่าจะ drop จาก dungeon หมดเลยนะครับผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมมีแนะนำเป็นเพชร 5,000 นะครับผมในการเข้า dungeon แล้วก็ทางด้านของ3ตั๋วนะครับผมใช้3ตั๋วในการเข้านะผมก็ไม่รู้ว่า dungeon ริมูรุนี่ต้องลงนานขนาดไหนนะมีให้แลกด้วยปะเดี๋ยวดูซิอ๋อไม่มีครับไม่มีให้ร้านแรกด้วยนะโอเคหรือว่ามันร้านเดียวกับร้านซิดวะเนี่ยเห็นไหมมันเขากำลัง delay อยู่นะครับผมเขาเลยปล่อยริมูรุ rerun มานะครับผมแสดงว่าแบบยังอัปเดตไม่เสร็จนะครับผมไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ไม่รู้ตอนเย็นจะเสร็จหรือเปล่านะครับผมก็มาดูกันนะครับผมไหนดูซิมันมีระดับยากอะไรปะเอ้าแล้วมันโหลดอย่างนี้ก็เลือกระดับยากไม่ทันไง เลือกระดับยากไม่ทันนะฮะพอดีว่าเราโหลดช้า มัน <laughs> ต้องโหลดไวๆหน่อยนะไม่งั้นเลือกระดับไม่ทันนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นโมนาสักนิดนึงไอ slime เนี้ยน่าจะใช้250แน่เลยเฮ้ยผมว่าฟาร์ม dungeon ยังไงดาบเวอร์จิลก็ดีกว่าโบะโบะ โบะ เฮ้ยบอสมันโหดอยู่นะเนี่ยเฮ้ยบอส easy แต่อึดอยู่นะเนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่ามันมีระดับยากกว่านี้ไหมอ่ะ แต่นี่ easy นะท่านผู้ชม โอ้ได้เสื้อริมูรุมาด้วยครับป่าเดี๋ยวเราไปลุย dungeon กันดีกว่าครับผมไม่รู้ว่ามีระดับยากไหมอะถ้ามีระดับยากก็อยาก test ระดับยากนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเมื่อกี้ผมก็มองว่าเมื่อกี้น่าจะยากแล้วนะแล้วก็ slime ธรรมดานะถ้าเป็นไงวะอ๋อนี่ไงเป็นหยดน้ำโอ้ผมหาไม่เจอใช้ประมาณ250นะผมหยดน้ำนะแสดงว่าเมื่อกี้คือยากสุดแล้วนะผมไม่รู้ว่าเขาจะ rework skill ซงจินอูตอนไหนเนี่ยผมอยากให้เขา rework มากเลยดูอนิเมะมาแล้วผมอินมากฮะหรือว่าจริงๆแล้วมันเหมือนซิดปะเอา slime core ไปแลกการันตีได้เหมือนกอซิดอะเอ้ยนี่ไง drop แล้ว slime core อ๋อ drop กับมอนกิกกี้ธรรมดาเลยเหรอโอ้ นารูโฮโดอย่างนี้นี่เองก็น่าจะเป็นอันเดียวนี่ไงได้มาอีกแล้ว slime core ที่เหลือก็น่าจะต้องเป็นฉายานะผมที่เราต้องหานะฉายาเรายังไม่ได้นะผม ไม่รู้ฉายาหาไง โอ้ย เหมือนเราจะต้องหา Demon Lord ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราหา Demon Lord ก่อนนะตอนนี้เรายังไม่มีนะผม Demon Lord ทิ้ง Shadow King นะครับผมรีเลย แสดงว่าของทุกอย่างนะครับผมมัน drop จาก dungeon หมดเลยนะครับผมก็ใครที่หาของนะผมใน dungeon หมดเลยนะระหว่างนั้นผมก็กินขนมปังเปล่าๆไปด้วยฮะผมค่อนข้างที่เป็นคนที่ชอบกินขนมปังเปล่าๆนะShadow King เฉย กับข้าวอยู่บ้านไม่ขนมเปล่าๆใช่ เซนอินไม่เอาไอ้ไว้ทำโทจิ V2 นะครับผม ใครที่ยังไม่มีของแบกก็แนะนำใช้นี้ไปก่อนได้นะแต่ผมมีแล้วนะครับผม status มันโหดอะมันเกือบเท่าโมนาดนะครับผมโมนาดมัน 7.5 เอ้ย Demon Lord ได้แล้ว อุ้ย เอาว่ะได้ไวอยู่นะเนี่ยทำไมตอนโมนาดผมออกยากจังวะริมูรุนะผมใช้เพชร 10K นะผมแล้วก็ slime core slime core เรามีไหมมีนะผมไอ้สีแดงนะผมนี่21 อันนะครับผมแล้วก็ทางด้านของ slime ธรรมดา200เอ้ยเดี๋ยว Template โอเลเอ้ยหาไงอะ Template โอเลแบสมิธเหรอเออว่ะเหลือชิ้นหนึ่ง slime โอเลหาไงอะ drop ใน dungeon เหรอแล้วผมไม่ drop สักชิ้นถามจริงโอ้โห พระเจ้าไม่ drop สักชิ้นเลยเว้ยเนี่ยผมลงไปตั้งหลายตาไม่ drop เลยถามจริงโอ้พระเจ้าโอเคได้เดี๋ยวลงให้ดู drop ไม่ drop เดี๋ยวก็รู้กัน อุ้ยถามจริงของส้มจริงบ่นี่โอ้โห drop เร็วของส้มเว้ยแล้วดูของส้มลงกี่รอบพระเจ้าได้2ชิ้นโอ้ drop จริงนะแต่ยากมาก <laughs> ผมขอทำไว้สักเซตหนึ่งอ่ะขอสักเซตหนึ่งอ่ะผมจะเอามาทำเองนะครับผมไม่แจกใครนะ <laughs> ยากขนาดนี้แจกได้ไง
2,000 years later.
เย้ได้แล้ววู้โอ้กว่าจะได้ไอ้บ้า drop เลยยากขนาดนั้น โอ้41 นาทีที่ผมลงไปพระเจ้า สาธุขอแค่ได้เผาคืนหรือลิก็ได้นะตอนนี้คือแบบผมต้องการเผาคืนนะครับผมเผาผมหายเกลี้ยงเลยด้วยปะนะคือความสับเพ่าของผมเองนะผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่ให้ที่รีเรามานะครับผมไม่รู้จะได้หรือเปล่าพลังของลูกเพจเราจงสถิตอยู่กับข้าณบัดนี้ขอให้ข้าได้สิ่งที่ข้าต้องการคืนมาด้วยเถิด อะไรอะ เฮ้ยได้ทุกทางกันแล้วเย้ เฮ้ยเผาอะไรอะสลามไม่เอาอะมันไม่ใช่สลามอะดิ ทำไมอาวุธไม่ใช่เผาสลามวะใช่พี่ใช่ไหมเนี่ย ขอบคุณมากโอ้โหขอบคุณมากที่ให้ เผ่าดูลาฮานคืนอย่างน้อยเผ่านี้ก็ดีนะครับผมขอบคุณมากเลยน้องอีมูนะน้องคนนี้นี่ตามไปเล่นตั้งแต่ Second P แล้วนะน้องคนนี้โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับโอ้โห โอ้ขอบคุณมากน้องโอ้ถ้าไม่มีน้องนี่พี่แย่เลยนะโอ้ขอบคุณมากครับ สู่โฮกให้เลยสู่โฮกให้เลย <laughs> พี่แม่งชอบทำเผ่าหายตระกูลหายประจำประจำฮึบฮึบฮึบอะไรอะดาโกนิกมาแล้วเฮ้ยเด็กไก่เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยมาแล้ว เอ้ยมาแล้วดาโกนิกไหนดูสิของครบแล้วได้หรือยังเฮ้ย โอเมเดโตโอเมเดโตขอบคุณมากครับน้องคุณอีโมนะน้องไออาร์นัสนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมน้องที่มาช่วยโอเคครับก็มาทวนของนิดนึงนะผม 10K นี่คือ 10,000 เพชรนะแล้วก็ทางด้านของ slime core นะครับผม1อันแล้วก็ทางด้านของ250 slime นะครับผมแล้วก็ Tempest Ore นะครับผมหรือประมาณแบบเป็นแร่นะครับผมแร่ Tempest นะผม5อันนะผมแล้วก็ Draconic แล้วก็ Demon Lord นะครับผมฉายาแล้วก็ทางด้านของเผ่านะครับผมทำได้ปะ ได้ละ โอเคมาผมขออนุญาตไปรีวิวต่อเลยนะผมทางด้านของริมูรุนะนี่ได้ของครบแล้วนะอี ไหนเอาริมูรุเป็นสไตล์นะโอเค โอเคอันนี้ก็คือหน้าตาของริมูรุนะครับเอาหายละ <laughs> ไอ้เป็นไม่มืดอ่ะ test damage อ่ะ ไม่เป็นไร test moveset ก็ได้นะผมโอเคมาโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการรีวิวริมูรุเลยผมทางด้านของริมูรุนะผมเป็นทางด้านของสไตล์นะผมเป็นสไตล์ระดับไหนขอดูหน่อยสิ สไตล์ space space นะเป็น space ระดับแดงระดับแดงนะผมเหมือนระดับเดียวกับฮิกุรุมะเลยนะครับผมโอเคมาทีนี้เราจะมารีวิวกันเลยนะผมริมูรุนะผมตีปกติครับ อ๋ออันนี้จะเบาหน่อยนะเพราะมันเป็นตอนเช้านะผมคือเผ่านี้มันตอนเช้าแล้วเบานะผมโอเคมาต่อไปครับ skill Z ครับผม เอ้ยเป็นการปล่อยสายฟ้าสีม่วงนะ อุ้ยเท่นะเนี่ยต่อมาครับ skill 2ครับ โอ้อะไรไม่รู้นะเต็มจอมันเป็นการปล่อยสายฟ้าทมิฬนะ skill 3ครับ โอ้ skill หมู่มากเลยอ่ะแต่มัน ไม่น่าเหมาะกับสู้บอสแน่เลยผมว่านะโอเค skill 4ครับ หมู่จริงเหมือนทำมาไม่ได้ไว้สู้กับบอสอะไว้สู้กับมอนอย่างเดียวอะ เฮ้ยมี skill F ด้วยทำอะไรได้เนี่ย buff damage ไปะเนี่ยน่าจะใช่มั้งเนี่ย ปกติจะต้องต่อยได้500,000โอ้โหอันนี้2ชุดนะ ไม่รู้ว่าแรงขึ้นขนาดไหนนะ มันเป็น buff อ่ะไม่รู้ว่า buff บวกอะไรบ้างก็ยังผมไม่รู้นะขออภัยแล้ว <laughs> แต่ผมมองว่า เข้าใจแล้วทำไมคนบอกว่าริมูรุไม่เก่งนะมันน่าจะไม่เก่งกับบอสนะผมมันน่าจะเก่งกับมอนหมู่อ่ะ เนี่ยแบบเนี้ย ไว้ฟาร์มมอนหมู่นะครับ ไม่เก่งเลยสู้กับบอสนะไม่เก่งเลย นะครับผมมองว่ามันเหมาะไว้สู้กับมอนแบบกี้ๆมากกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ สไตล์ริมูรุนะครับผมเรียกได้ว่าใช้เวลาทำนานมากๆนะครับผมกว่าจะทำเสร็จนะคือเรียกได้ว่าผมเสีย contractor ไปด้วยนะตอนนี้เดี๋ยวต้องหาคืนนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไว้ผมทักแม่ค้าแล้วถ้าผมได้ฟาร์มคูณ2มาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาฟาร์มอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคโอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมอาจจะไม่มีอะไรแจกนะสำหรับริมูรุนะเพราะว่าของมันหาโคตรยากนะผมเห็นไหมผมลงไปตั้ง41 42 นาทีกว่าจะได้ของนะครับผมนานมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าแต่ส่วนตัวผมมองว่าริมูรุเนี่ยทำมาเล่นไม่คุ้มไงไม่รู้ นะครับผมไม่คุ้มเลยนะผมแถมเผ่าดากอนิกยังไม่บวกอะไรอีกต่างหากนะผมเท่าที่ไปดูในข้อมูลนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมก็ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมได้เลยที่ช่อง Dololumi Channel ผมซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย